สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดเสื้อให้แมวหลังผ่าตัดกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ อันดับแรกนะ เราก็จะมีเสื้อยืด เสื้อยืดผู้ใหญ่ที่ไม่ใช้แล้วที่สะอาดสะอาดนะคะ ก็คือเป็นเสื้อยืดตัวใหญ่ๆได้เลยนะคะ ไม่เอาตัวเล็กไม่เอาเสื้อเด็กนะคะ เอาเสื้อตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อ่า โอเค เราก็ ทำการตัดชำแหละเสื้อก่อนนะคะ ตัดแขนออก โอเค นี่นะคะ เราก็ตัดได้ชิ้นเสื้อหนึ่ง หนึ่งแผ่นนะคะ นะ หนึ่งแผ่นนะคะ อ่ะ อันดับต่อไปเดี๋ยววัดตัวแมวนะคะ นะคะ ก่อนที่เราจะวัดเอาแมวมาวัดตัวนะคะ เราก็พับครึ่งก่อน อ่ะ เสร็จเราก็พับ พับครึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราพับอีกทีนึง เราพับ อีกทีนึงนะคะ พับ พับในส่วนของด้านที่พับนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ด้านนี้นะ ไม่ใช่นะ ด้านนี้นะคะ พับเข้ามา นิดนึงนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ ประมาณสักหนึ่งส่วนสามนะคะ ประมาณสักหนึ่งส่วนสาม เสร็จแล้วเราก็วัดตัวน้องแมวนะคะ จากช่วงหัวไหล่จนถึงข้อสะโพกนะคะ ทาบเลย นี่นะคะ ถึงข้อสะโพกก็ประมาณนี้ แมวแต่ละตัวลำตัวยาวไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ เราก็ใช้ อ่ะพี่สาวลงได้เลยค่ะ เราก็ใช้นิ้วจิกทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ทำการพับ พับเพื่อเราจะได้รู้ตำแหน่งมันเนาะ พับไว้นะคะ พับไว้นะคะ จะได้ เราจะได้รู้ตำแหน่งเนาะ ที่เราวัดไว้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ลงได้เลยพี่สาว เสร็จแล้ว อ่ะ เราตำแหน่งแรกนะคะ เป็นตำแหน่งตรง อ่า ตรงหัวไหล่นะคะ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งขาหน้านะคะ เราก็ตัด รูขาค่ะ ขาหน้าเราไม่ต้อง ตัดใหญ่นะคะ คือขาเราไม่ต้องตัดใหญ่ เพราะเสื้อที่เตรียมมา แนะนำเป็นเสื้อยืดนะคะ ไม่เอาเสื้อทรง ไม่เอาเสื้อที่เป็นผ้าแบบไม่ยืดนะคะ เอาเสื้อยืด เพราะว่าน้องจะใส่สบายนะคะ นะ อันนี้คือตำแหน่งขาหน้า ต่อมา ตำแหน่งขาหลัง ตำแหน่งขาหลังนะคะ อ่า เราก็ตัดครึ่งวงกลม ไม่ต้องตัดใหญ่นะคะ เพราะว่าเสื้อมันยืด เวลาใส่มันจะพอดี นี่นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นขาหน้าขาหลัง อ่ะ เสร็จแล้ว คลี่ออกเห็นไหม ก็จะมีขาหน้าขาหลัง เสร็จแล้วเราก็ตัดตรงนี้มันเป็นส่วนเกินเยอะ เราก็ตัดออกไปหน่อย ตัดออกไปเลย ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของขาหลังนะคะ เราจะตัดตรงนี้ให้เป็นลักษณะโค้งนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุดที่เว้าให้น้องได้ฉี่อึได้ อย่างนี้ อ่า เห็นไหมคะ คือลักษณะพอเราตัดเสร็จตรงเนี้ย นี่อย่างแบบเห็นไหมคะ ก็จะเป็นตรงนี้ แล้วตรงนี้เขาจะโค้งหน่อย เพื่อเว้นฉี่อึนะคะ อ่ะ ต่อมา พลิกกลับเพื่อที่จะตัดริ้วนะคะ ริ้ว ตรงนี้ก็จะเป็นริ้วไว้สำหรับการผูกนะคะ เราก็ตัดตัดเป็นริ้วๆเลยนะคะ ถ้าเราตัดริ้วเล็กมันก็เราก็จะผูกเยอะนะ เราก็ตัดริ้วประมาณใหญ่ๆหน่อยจะได้ไม่ต้องผูกหลายปมมากนะคะ อ่ะ อ่ะนะคะ พอตัดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ไหม เป็นริ้ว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  อ่ะ นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะคลี่ออกนะคะ ต่อไปเราก็จะคลี่ออก แน่ ลักษณะของเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นลักษณะของเสื้อที่พร้อมใส่เนี่ยคือเสร็จแล้วนะคะ ตัดไม่ยากนะคะ ตัดตามนี้รับรองว่าได้แน่นอนนะคะ ข้อดีของการตัดเสื้อพวกนี้ใส่เองนะก็คือหนึ่งเราได้ไซส์ของแมวของเราเลย เพราะเราวัดจากตัวเขาเลยเนาะ สองก็คือเสื้อพวกนี้เราไม่ได้ใส่ประจำอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสื้อตัวเป็นร้อยมาเนาะ ใส่แค่ช่วงเดียวเองอะหลังผ่าตัดแค่ช่วงเจ็ดวันเองนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัว อ่ะค่ะ เดี๋ยวเอาตัวแมวขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้องวางนะคะ อ่ะวางใส่ขาหน้า ใส่ขาหน้านะคะ เวลาใส่เราก็ใส่ขาหน้าแล้วก็ผูกก่อนหนึ่งปมนะคะ เสร็จแล้วสอดขาหลังนะคะ จากนั้นเราก็สอดขาหลังนะคะอย่างนี้แล้วเราก็ผูกหนึ่งปม เพื่อเพื่อเราที่เราจะได้ล็อก ล็อกผ้าไว้ก่อนนะคะ เวลาเราใส่ก็จะได้ง่าย ถ้าเราแบบไล่ผูกมันก็ได้ แต่ว่าอย่างเงี้ยคือบางทีแมวบางตัวเขาไม่ได้นิ่งเนาะ ถ้าใส่แบบนี้มันก็จะง่าย เสร็จแล้วเราก็ไล่ผูกคู่ของเขาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ นะคะ อ่า นะคะ ทำไม่ยากนะคะทำใส่ทำให้แมวของเราหลังใส่หลังผ่าตัดนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่เสื้อให้น้องเสร็จแล้วนี่ ข้อดีของการใส่เสื้อก็คือ น้องไม่รำคาญคอนะคะ แต่ว่าจะรำคาญตัวแทน แต่ว่า อีกอันนึงก็คือสำหรับแมวที่ผ่าตัดตรงหน้าท้องบางตัวเขาไม่ได้แค่ทำหมันเนาะบางตัวจะผ่าข้อหรือว่าผ่าแผลใหญ่ผ่าเนื้องอกอะไรก็แล้วแต่นะคะ เสื้อเขาจะพยุงตัวได้แบบนี้ค่ะ เขาจะพยุงท้องนะคะ เนี่ยเราก็เนี่ยตรงที่เรา แบบตัดแบบโค้งๆเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะเขาก็จะเว้นฉี่อึเขาก็จะฉี่อึได้ตามปกติเลยนะคะอ่ะส่วนเวลาถ้าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราผูกเนี่ยรู้สึกว่ามันยาวแล้วก็ พอผูกเสร็จแล้วเราก็ตัด ออกก็ได้นะคะ ให้สั้นลงก็ได้ตามความชอบของเรานะคะ จะได้แบบไม่เกะกะเนาะตรงนี้พอละอ่ะแค่ข้างหลังนะคะ โอเคก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปการตัดเสื้อแมวนะคะ ใครที่ ตัดเสื้อไม่เป็นหรือว่าน้องไปผ่าตัดทำหมันหรือว่าผ่าตัดอื่นมาก็ใช้วิธีนี้ได้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของสัตวแพทย์แม่จ๋าด้วยนะคะ